สวัสดีครับคุณผู้ชมเหลือ Silver อีกสอง record นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะได้เล่น ตัวจริงแล้วนะครับผมจะได้ลบ record ทิ้งแล้วก็มาเล่นของจริงต่อ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วคิดถึงเหมือนกันเอาละครับไปดูอีก2 record สุดท้ายนะครับ Rank Duel 13 turn หวังว่าคงจะสนุกนะครับงานนี้ คงจะไม่ยอมแพ้ผมอีกนะครับ ผมก็สู้ตายเหมือนกันนะ โอ้ได้หม้อมาแล้วนะครับเปิดหม้อก่อนเอาศัตรูเริ่มก่อนเหรอ ไอ้จ้าศัตรูเริ่มก่อนเลยเฮ้ยเร็วเว้ย ขอเปิดหม้อก่อนเลย Yes อย่างนั้นแหละ วางมากไปไหมนะไม่มากหรอก จ่ายมา500เปิดอีกงานหนึ่ง ลงหลุมไปซะ600แล้วก็จ่าย500มีพื้นที่ให้ดาร์คโฮนะครับ ผมจะลงอะไรดี ดังไปไม่ต้องลงแล้วแหละมีแล้ว500เอาอะไรอีกหลุมผีปีศาจเหรอลงไปก็ดีนะ เผื่อใครโจมตีผมมาจะได้ ฆ่ามอนมันทิ้งซะ2,000 2,000ให้มันทุบไป อุ้ยผมโดน500เอามา2,000 สองตัว มันไม่ตีเหรอเนี่ย แย่จัง แผนเมจิกไซลิง ทำไงดีวะ ตีผมหน่อยสิ โอเค2,600ลบ1,000มันไม่ตีอีกแล้ว ทำไมวะ จะเล่นเกมยืดเยื้อแบบนี้เหรอ หรือว่าจะหาทางทำลายไพ่ผม ฮะ100เดียวเอง ยอมเสีย1,000เพื่ออะไรวะ เอาผมสู้ก็ได้900โอ้ยผมโดน500เหมือนกัน ตีผมก็ตีมาเลย เดี๋ยวผมกับดักรออยู่แล้ว คิชาโซเซ แม่ฟื้นจะชุบชีวิตใครวะ เอาละอ๋อชนะ ลืมดูไป duel นี้เยี่ยมนะครับผมชนะแบบใสสะอาด เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น duel สุดท้ายแล้วผมก็จะลง rank ต่อไปนะครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณและ sub นะครับผมจะได้โตๆไวๆขอบคุณมากครับผม